เนี่ยค่ะ บิดเลย ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ
อันนี้รู้ว่าอร่อย <laughs> ไม่คือถ้าพี่ทานแล้วพี่ต้องซื้อฟาร์มไหมอะต้องซื้อฟาร์มไหมอะ
ใช่ ไม่ต้อง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้มาลงพื้นที่ถ่ายรายการหนทางพารวย พามาดูฟาร์มเห็ดเป็นฟาร์มเห็ดออร์แกนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันค่ะ ทำไมถึงมาทำฟาร์มเห็ดออร์แกนิค ทั้งๆที่จริงๆแล้วแค่จะมาซื้อเห็ดอบกรอบเท่านั้นเองนะคะ คุณจูน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นี
คุณจูนสุชาดากุลมงคลนะคะจริงหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วแค่จะมาซื้อเห็ดอบกรอบ แล้วก็ต้องมาซื้อฟาร์มเลย
<laughs> จริงค่ะ <laughs> จริงค่ะ
จริงเหรอ
เราเรียกว่าเราได้มาทำฟาร์มต่อเลยค่ะ
เหรอ
เราเป็นสายกินไงคะ กินแล้วเราพอเรารู้ว่าเราได้ทำเองแล้วมีที่มายังไงเรายิ่งสบายใจ
อ๋อแล้วก็คือป้าเจ้าของฟาร์มแกบอกว่าแกจะขายฟาร์มทิ้งแล้วกลัวไม่มีอะไรทานต่อซื้อฟาร์มเลยเหรอ
<laughs> เรียกว่า เอ่อ พี่มารยาทยกให้
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะให้เรามาต่อยอดจากเขาเรียกนะจากปณิธานเดิมของแกประมาณนี้ค่ะ
อืม อื ม เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะว่าวันนี้การทำธุรกิจฟาร์มเห็ดจะเป็นอย่างไรแล้วก็เห็ดที่นี่นะคะก็จะมีทั้งเห็ดเมืองร้อนแล้วก็เห็ดเมืองหนาว
ใช่
ที่เห็นนี่ก็เป็นเห็ดหลินจือ
ใช่ค่ะ
สวยงามหน้าตาดีหน้าตาดีมีราคาด้วยนอกจากคุณสมบัติดีแล้วยังหน้าตาดีด้วยนะเนี่ยเวลาทานเขาทานยังไงอะคะ
ถ้าเกิดเราทานเป็นดอกแบบนี้ค่ะ เราจะไปต้มกับน้ำ
แล้วเอาน้ำมาทาน
ประมาณ ใช่ค่ะ ต้มสักสองดอกในหนึ่งห่อ ในหนึ่งห่อเราก็จะมีประมาณสามร้อยกรัมใช่ไหมคะพี่นี อ่ะไปสักร้อยกรัมค่ะ
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเราเอาดอกสองดอกของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ไปต้มน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เอามาทาน
ค่ะ
ดื่มตอนเช้าก็ได้ หรือก่อนนอนก็ได้
ใส่น้ำเยอะไหมคะ
ประมาณลิตรหนึ่งค่ะ
โอ
ประมาณลิตรหนึ่งแล้วก็ดื่มได้เลย
้
ยิ่งตอนอุ่นๆยิ่งดีนะคะแล้วก็พอเราเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราสามารถเอาดอกกลับมาซ้ำได้ จนกว่าความขมเขาจะหมดไป เพราะว่าตัวที่ขมของเขาก็คือยาค่ะพี่
อ๋อหวานเป็นลมขมเป็นยา
อ่านั่นแหละทฤษฎีนี้กับสุภาษิตนี้ใช่เลย
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
เหมือน
มันจะต้องมีให้ครบห้าสีก่อน เราถึงจะเก็บเขาได้
ห้าสีในหนึ่งดอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ห้าสีในหนึ่งดอกค่ะ
คล้ายๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ คล้ายๆอย่างเงี้ย มันจะมีเข้มมีอ่อนก่อนที่เขาจะมาห้าสี คือเขาต้องผ่านนี้มาก่อน
อ๋อ
หนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม ผ่านมาเป็นสีที่สี่ แล้วก็ขอบนั้นเป็นเข้มเป็นสีที่ห้า
อ๋อ
อ่า เราถึงจะเก็บเขาได้ค่ะพี่นิ
อืมปลูกนานไหมคะกว่าจะได้ขนาดนี้
ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ เฉพาะปลูกยังไม่นับตอนบ่มนะคะ
โอ้
เนี่ยค่ะ แค่เนี้ย
อืม
ตึ้งออกมาแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่นิลองอัน อันนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะลองบิด
ลอง เดี๋ยวลองบิดดูนะคะ
ใช่ เนี่ยค่ะ บิดเลย ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ
กลัวจะไปเอาของเขาหลุดมาทั้งยวง <laughs> อ๋อ
ดึงเลยค่ะอ่า นี่ค่ะ
แล้วก็เวลาทำความสะอาดเสร็จเราก็ไปต้มเลย
นี่เลย เราเอาไป ใช่ ถ้าเกิดเราเก็บจากสดๆเนี้ยค่ะ เราล้างเราก็ต้มได้เลย หรือถ้าเกิดสมมุติบางคนจะเอาไปตากแห้งก่อน
อ๋อ
เพื่อทำให้มันอยู่ได้นานขึ้น อ่า ประมาณก็เราเราก็จะเรียกว่าหลินจืออบแห้ง
ใน ในส่วนนี้ในโรงเรือนเพาะเห็ดอันนี้ก็เป็นโรงเรือนหลักของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโรงเห็ดโคนญี่ปุ่น
โรงเห็ดโคนญี่ปุ่นอืม
ใช่คือในเนี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นเลยค่ะ เพราะว่าหลักๆคือเราจะทำส่วนของเห็ดโคนญี่ปุ่นเป็นหลักด้วย
เขาต้องชื้นๆแฉะๆอย่างนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
เขารดน้ำให้ความชื้นกับให้น้ำเขา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพี่นิอยากลองเก็บก็ลวกมือแล้วก็ซ้ายขวาออกเลยค่ะพี่นิ
โอเค
ง่ายไหมคะ
อ๋อ อันนี้อันนี้รู้ว่าอร่อย <laughs> รู้ว่าอร่อย
ง่ายไหมคะ ใช่ <chuckles> อันนี้ตามร้านอาหารญี่ปุ่นเพียบเลยค่ะ
ใช่ๆ และช่วงนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนกระเป๋าที่พี่นิออกแบบนะคะ กระเป๋านิลาวัณย์รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Super Bag ค่ะ มี ห้า สีนะคะ ขาวดำ เทา เบจ แล้วก็น้ำตาลทองนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ แอท เอ็น ไอ แอล เอ ดับเบิลยู เอ เอ็น มาคุยกันนะคะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พี่นี้ไม่ขายค่ะ ขายเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หมดแล้วหมดเลยทำมาไม่กี่ใบเท่านั้นนะคะ และก็ขายกันแค่เพียงปีละ หนึ่ง รุ่นเท่านั้นค่ะทานสินค้าออร์แกนิก หรือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก แล้วดีกับสุขภาพยังไงอะคะคุณจูน
จริงๆหลักๆเลยอย่างแรกที่เราจะเห็นได้ชัดคือรสชาติค่ะพี่นิ
ค่ะ
อ่าเราจะมีความกรอบหวาน
อืม
นะคะ ส่วนเรื่องของข้างในเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนมันได้ดีท็อกไปด้วย อ่าแล้วก็ถ้าอย่างสมมุติเป็นเห็ดหลินจือหรือเป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ตัวเห็ดแต่ละเห็ดอะเขามีคุณประโยชน์อย่างเช่นอะถ้าเราลดความอ้วนบางคนอะจะไปทานเห็ดเข็มทอง จริงๆอะจูนมองว่าการทานออร์แกนิกหรือสินค้าที่มันเป็นสุขภาพค่ะ มันลดเรื่องความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง เราอะจะรู้ได้ยังไงว่ามันดีหรือมันไม่ดีก็คือเราควรจะเลือกจากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้ เพราะสุดท้าย
อืม
you are what you eat ทานเข้าไปแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้นค่ะพี่นี้ใช่
จะได้แบบนั้น อันนี้ก็ที่เราเรียกว่าฟาร์มระบบปิดก็คือเป็นแบบนี้เลยเราควบคุมทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มสีทอง ซึ่งจะมีแค่ที่นี่ที่เดียว สีทองที่ไม่ใช่สีเงินที่เราทานกันนะคะ
อ๋อ อันนี้ล่ะคะอันนี้หน้าตาเหมือน
อันนี้เห็ดยามาบูชิตาเกะ
เหมือน เหมือนดอกกระหล่ำเลยเนาะ
ใช่ใช่แต่อันนี้เป็นเห็ดยามาบูชิตาเกะ ที่อันนี้จะเป็นอีกอันนึงที่เป็นเห็ดเป็นยาค่ะ ช่วยเรื่องของเซลล์สมอง ถ้าเป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง จะช่วยเรื่องของเอ่อเซลล์ประสาท เซลล์สมองในการเชื่อมกัน
และอันนี้เอาไปทานยังไงอะคะเนี่ย
อันนี้เอาไปทำข้าวผัด เอาไปทำซุปได้เลยค่ะพี่นิ หรือถ้าเป็นร้านอาหารฝรั่งอะค่ะ เขาจะไปทำเป็นสเต็กได้ด้วยเพราะด้วยความที่เนื้อของเขามีความยุบยับ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเห็ดนางรมดอย
อันนี้พวกนี้เป็นเห็ดเมืองหนาว
ใช่ เป็นเห็ดเมืองหนาวที่ต้องเลี้ยงในห้องเย็น
อุณอุณหภูมิต้องเท่าไหร่คะพวกนี้
แปดถึงสิบห้า องศา
แปดถึงสิบห้าองศา
ใช่ค่ะ
อืม
เห็ดนางรมดอยก็จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น Blue Oyster Mushroom ส่วนใหญ่คนที่จะใช้จะเป็นเอ่อทางฝั่งยุโรป
เวลาเลือกสายพันธุ์ปลูกนี่คุณจูนคิดจากอะไรอะคะนอกจากตลาดแล้วเนี่ย
ตัวนี้จริงๆอ่ะเป็นตัวที่ที่มารยาทเขาปลูกไว้อยู่ก่อนแล้ว
อ๋อเจ้าของฟาร์มคนเดิม
ใช่ค่ะเจ้าของฟาร์มคนเดิมปลูกไว้อยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ด้วยสรรพคุณของเขาตัวนี้กับตัวนี้ค่ะจะค่อนข้างเด่นยามาบูชิตาเกะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือจะเด่นมากจริงๆอ่ะมันมีงานวิจัยหลายตัวที่บอกว่ามันช่วยเรื่องของเซลล์สมองแล้วก็อัลไซเมอร์ ถ้าเมืองนอกก็คือเอาไปสกัดเลยนะคะ
เหรอคะ
ใช่ แต่ว่าเราก็พยายามจะบอกว่าอยากให้ทานเป็นอาหารอ่ะ
ไปทำอบกรอบหรือว่าไปทำ
ไปทำเป็นซุปขนมจีน
อ๋อเหรอเอาเป็นเนื้อเนื้อเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยวันนี้พากลับไปด้วยใช่แล้วก็เอ่อมีของเอาไปชุบแป้งทอดก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ นั้นพอเราปลูกในระบบปิดเราจะสามารถทำเรื่องของ productivity ได้ด้วย
อันนี้ล่ะคะอันนี้ก็น่า
อันนี้เห็ดนางรมฮังการี
อันนี้หน้าตาสวยเนาะเหมือนดอกไม้เล่ยหน้าตาสวย
ค่ะที่เรารู้จักกัน ใช อันเนี้ยที่เราเคยเห็นนะเขาจะปลูกในเมืองร้อน ซึ่งอันเนี้ยเรามาพัฒนาค่ะ
ค่ะ
ให้เขาปลูกได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น
เพื่อให้เขาดีโต
เพื่อให้เราสาใช่แล้วเราสามารถที่จะคุมเรื่องของจำนวนได้การผลิต
เร็วอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เพราะบางทีแบบมีออเดอร์มาอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวไหนที่เอาไปทำเป็นเหมือนเอ่อลูกชิ้นเห็ดนะคะ
ตัวออรินจิตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ ซึ่งเราจะดูแลมาตั้งแต่กระบวนการเลี้ยง เราดูถึงขนาดเส้นใยเขาเลยค่ะอ่าว่าเส้นใยเขาต้องเป็นแบบไหน
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเพื่อทำให้เนื้อข้างในเขาอะค่ะแน่น เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราลงไปลึกๆในแต่ละฟาร์มจริงเขาก็จะมีสูตรของเขาอีก
ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะมีสูตรของเราเช่นกัน
ของที่นี่ก็คือดีอย่างตรงที่ว่าเขาไม่ใส่อะไรที่เป็นสารเคมีเลย
ใช่ เราใส่ไม่ได้เลยค่ะพี่นิ
ซึ่งข้อนี้ดีมาก อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปของทางฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือตัวแบบ original เลย signature ของที่นี่
signature ใช่เป็นเห็ดเข็มทองอบกรอบค่ะพี่นิ
อันนี้ที่ <laughs> ที่คุณจูนบอกว่าติดใจเห็ดเข็มทองแล้วตามมาซื้อ
ใช่แล้วตามมา <laughs> ใช
จริง
่
จริงๆจะซื้ออันนี้ซื้อไปซื้อมาซื้อฟาร์มไปเลย
ใช่ ซื้อไปซื้อมาเราเลยได้มาทำฟาร์มเองเลยค่ะพี่นิ
อ๋อ อันนี้ทุกวันนี้ก็ส่งเข้า Modern Trade หมดเลยนะคะ
ส่งเข้า Modern Trade แล้วก็เป็นหน้าออนไลน์ค่ะ
ไซส์นี้เราขายเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบค่ะ
โอ้ถูกนะ
ไม่แพงค่ะไม่แพง
ใช่ถูกนะ
เพราะว่ากว่าจะทำให้มันกรอบแล้วเราไม่ไม่ไม่ใส่แป้งไม่ผงชูรส
อ๋อ
อ่า
ขออนุญาตทานหน่อยค่ะ
อันนี้เป็น original
ไม่คือถ้าพี่ทานแล้วพี่ต้องซื้อฟาร์มไหมอะต้องซื้อฟาร์มไหมอะ
ต้องซื้อฟาร์มไหมอะ
ไม่ต้อง
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
มันจะคล้ายๆแบบไก่ฝอยอย่างเงี้ยค่ะพี่นี้
อืม อร่อยมาก
บางคนก็เอาไปทำแบบข้าวเหนียวไก่ฝอย
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีหม่าล่า
อืม อืม ใครชอบแซ่บก็ต้องอันนี้
ใช่ใครชอบแบบมีรสชาติหน่อยก็จะมาอันนี้ค่ะใครชอบแบบ original หน่อยก็จะไปทางนู้นอันนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาซึ่งเราก็เรียกว่าน้ำยาปูเนี่ยแหละค่ะ
แต่จริงๆก็เป็นเห็ดพี่ทานเลยนะ
ใช่ใช่ทานได้เลยค่ะจะบอกว่า texture เขาจะแบบมีความคล้ายปู
อืมกินแล้วเนี่ยอร่อยอ่ะ อร่อยมาก ไม่เผ็ดด้วย
ใช่เราจะทำรสชาติให้มันดูแบบพอดีพอดีค่ะพี่นิคนที่แบบรักสุขภาพหรือคนที่แบบไม่ทานเนื้อสัตว์
รสชาติหอมหวานแล้วแบบออกกลมกล่อมเนาะออกใต้หน่อยๆด้วย
ใช่เราใช้พริกแกงใต้เลยค่ะ
อ๋อใส่พริกแกงใต้เด็ด
ใช่
เด็ดเด็ดเด็ด
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
อืม
concept กระเพาะปลาค่ะ
อันนี้ก็ขาย frozen ด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็น frozen ด้วยเหมือนกันค่ะเป็นซุปเห็ดใช่ค่ะ
ซุปเห็ด อืม
ตอนแรกเราใช้เป็นเหมือนกับเออชื่อกระเพาะปลาสุดท้ายเอาซุปเห็ดละกันค่ะคนเข้าใจง่ายดี
เดี๋ยวกินให้หมดเลยทีมงานไม่ต้องกิน
<laughs> อันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวลูกชิ้นปลาหมึกค่ะ
เป็นหมึกหมึกบก
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะพี่นิ
อันนี้เด็ดเด็ดเด็ดต้องลองต้องลองอืมอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้จะเป็นแบบเนื้อข้างในจะกรึบเป็นตัวชูของเราอีกตัวหนึ่ง
อืม คือถ้าเราขายเราซื้อมาเป็นไม้ไม้ฟรีซไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นฟรีซแล้วก็สามารถเอาไปจีบนกระทะเข้าเวฟอะไรทำเองได้เลยค่ะแล้วก็แบบทาน้ำมันงานิดๆหน่อยๆอันนี้ค่ะจะเป็นตัวซูชิไบค่ะพี่นี้
อ๋อมันซูชิไบต์
ใช่ใช่
ก็คือเป็นอะไรคะข้างในเนี่ย
ข้างในจะเป็นเอ่อเห็ดค่ะแล้วก็ห่อด้วยสาหร่ายตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ตอนงานเจคือแบบคนต่อคิวเยอะมากพี่นิ
ค่ะ อันไหนคะ
ตัวนี้สองตัวนี้ค่ะ
อืม
อ่า
อันนี้เป็นอะไรคะตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นเห็ดนางรมดอยค่ะหม่าล่า
ขายดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้มันจะมาเป็นฤดูค่ะอ่าเป็นฤดูแล้วก็นี่เป็นเห็ดเข็มทองอบกรอบเช่นกัน
อืม อืม วันนี้นะครับดีใจมากเป็นครั้งแรกที่เราทำ ยูทูป แล้วเราก็ได้ลงพื้นที่สักทีมาที่ฟาร์มเห็ด แล้ววันนี้ก็มาชิมอาหารอร่อยๆกับคุณจูนนะถ่ายหนทางพารวยแล้วก็จริงๆเนี่ยอันเนี้ยพารวยของแท้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณจูนของที่อร่อยๆที่พี่นิทานไปทั้งหมดเนี่ยเขา ติดตามดูแล้วเขาอยากจะซื้อเนี่ยเขาไปซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ทางหน้าเพจนะคะ หรือว่าทาง
ค่ะ
ไลน์ โอ เอ ค่ะ at sign F สามตัวนะคะ F F F A R M F F Farm ค่ะนะคะ หรือว่าเพจนะคะ
อืม
ฟาร์มเห็ด Fresh and Friendly Farm by มารยาทฟาร์มค่ะ อ่า
อืมก็ไปดูว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ได้ยินดีเลยค่ะ
นะ
ถ้าบอกมาจากรายการหนทางพารวยหรือ ยูทูบ ของพี่นินะคะ เดี๋ยวเรามีส่วนลดพิเศษให้เลยค่ะ
อ่าขอบคุณมากเลยแล้วพบกันใหม่นะคะ